ครับมากินปลาเผานะภูฝอยลมนะครับ ตอนนี้ ที่บ้าน อย่างบุ โคกลาดครับ โอ้
โอ้อยากสูงอยู่นะ
น่ากินมากครับ บรรยากาศก็ดีครับ เย็นสบายมากเลยภูฝอยลมนะครับ
ค่อยไปค่อยๆไปสักกัน ค่อยๆพลิก
น้องกีตาร์ก็มาด้วยนะครับ กีตาร์อยู่ไหนนะ ต้นลำไยก็มีต้นมะเงาะก็มีครับ มีทุกอย่าง มาดูปลาเราครับ สุกหรือยังครับ นู่นอีกกลุ่มหนึ่งครับ นี่เรามาปิกนิกกันนะครับ ที่ภูฝอยลมครับ